สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนิดา ลุล่วง ชื่อเล่นชื่อน้องฟัง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่อง เมื่อครอบครัวหมีมีจอ วันหนึ่งมีใบโฆษณาส่งมาให้ครอบครัวหมี โปรโมชั่นอินเทอร์เน็ต and IT โน้ตบุ๊ก สมาร์ทโฟน เซลล์ 30% ว้าว ชอบชอบชอบ ของลดราคา ไปซื้อสมาร์ทโฟนกันเถอะ อินเทอร์เน็ตนี้ดูเข้าทีบริการติดตั้งฟรี ดูมีประโยชน์สารพัน จึงพากันไปหาซื้อ คอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต มือถือ แถมซื้อ สมาร์ททีวีครบครัน ปู่ย่าพ่อแม่พี่น้องต่างเป็นเจ้าของอุปกรณ์เปล่งแสงหลากสีสัน ใช้โทร ใช้ทำงาน ทำการบ้าน ดูหนังนานๆ ดูคลิปสั้นๆ หรือใช้ฟังเพลง เล่นเกมออนไลน์ อินเทอร์เน็ตนี้ดูได้ไม่มีวันจบ แต่แล้วยังไม่ทันดูครบ ทุกคนต่างพบเรื่องน่าตกใจ <gasps> ย่าจ๋าช่วยดูตาปู่ เป็นอะไรไม่รู้ ทั้งแห้ง ทั้งแสบเคืองตา ปู่จ๋า ย่าก็มือหงิก เหมือนเส้นเอ็นพลิก ไม่ไหวเหมือนกัน แม่จ๋า พ่อเริ่มปวดหัว โอ๊ย โอ๊ย ปวดหัว ดวงตาเริ่มพร่ามัว ปวดเมื่อยตัวจัง พ่อจ๋า แม่คงเหนื่อยอ่อน คล้ายเห็นภาพซ้อน มองไม่ชัดสักอย่าง น้องจ๋า พี่มองหาของไม่เจอ สายตามันเบลอๆ จะทำอย่างไงกัน <gasps> จะทำยังไงดี จะทำยังไงดี มองอะไรไม่ชัดสักอย่างเลย พี่จ๋า หนูรู้สึกหลับไม่ลง รู้สึกมึนงง ช่วยด้วย ช่วยด้วย ไม่ได้การแล้วพวกเรา เอ้า รีบเร็วเข้า ต้องไปโรงพยาบาล ได้พบคุณหมอใจดี ช่วยสอนวิธีแก้ปัญหาให้เรา เวลาที่เหมาะสมในการใช้หน้าจอ อายุต่ำกว่า 2 ปี งดใช้หน้าจอ อายุ 2-6 ปี ไม่เกิน 1 ชั่วโมงต่อวัน อายุ 6 ปีขึ้นไป ไม่เกิน 2 ชั่วโมงต่อวัน โดยเลือกเนื้อหาที่เหมาะสมและเป็นประโยชน์ด้วย คุณปู่อย่าดูจอนาน ห้ามจ้องทั้งวัน ปู่เข้าใจ ดูให้พอดี คุณย่าต้องหมั่นเปลี่ยนท่า ขยับมือ ขยับขา ย่าเข้าใจ ใช้ให้ถูกวิธี คุณพ่อต้องพักผ่อนสายตา ลุกเดินไปมา พ่อเข้าใจ ทำงานให้พอดี คุณแม่ถ้าปิดไฟ ไม่ควรดูจอ แสงต้องพอดี แม่เข้าใจ สว่างให้พอดี พี่หมีห้ามเล่นเกมตลอดวัน เพราะเสี่ยงสายตาสั้น พี่หมีเข้าใจ เล่นให้พอดี น้องหมีต้องพักผ่อนสายตา อ่านนิทานแทนจอ น้องหมีเข้าใจ จะได้หลับฝันดี ตอนนี้ครอบครัวหมีเข้าใจ รู้แล้วว่าต้องทำอย่างไร จึงจะปลอดภัย และเป็นประโยชน์ ใช้จออย่างพอดี ใช้ถูกวิธี ตามที่บอกไว้ ทุกคนยิ้มแย้มสุขใจ ดวงตาแจ่มใส ร่างกายแข็งแรง น้องๆอย่าลืม อ่านนิทานก่อนนอน เพราะนิทานเป็นเครื่องจุดประกายแห่งจินตนาการ นิทานจบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย